ดีใจค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็จริงๆวันนี้รู้สึกสนุกมากๆ เพราะว่าได้เล่นกับน้องแอมสองคนค่ะ แล้วก็เด็กสองคนตีดี แล้วทำให้เรารู้สึกว่า เออมันกอล์ฟมันสนุกขึ้นน้องๆเขาเล่นกันสนุกมากค่ะ ชอบค่ะชอบ <laughs> เกมการเล่นวันนี้จริงๆวันนี้เป็นโบกี้ฟรีค่ะ แล้วก็ช่วงแรกๆพัตเบอร์ดี้โซนยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ค่ะ เหมือนวันนี้make เบอร์ดี้ได้ค่อนข้างที่จะน้อยตามเป้าที่ตั้งใจไว้ค่ะ แต่โดยรวมโอเคค่ะ ภาพรวมชอบค่ะ โอเค เป้าหมายต่อไปคือจริงๆฝ้ายกลับมาไทยครั้งนี้ค่ะ ก็ตัดสินใจว่าจะเล่นทัวร์ไทยแอลแล้วก็จีนแล้วก็ไต้หวันค่ะ ส่วนจะกลับไปอเมริกาอีกรอบไหม น่าจะเป็นของปีหน้าค่ะ ก่อนอื่นเลยอยากขอบคุณครอบครัวค่ะ คุณแม่แล้วก็น้องชายมากๆ แล้วก็คุณพ่อด้วยค่ะแล้วก็สิงห์ค่ะ แล้วก็บริดจสโตนโยเน็กซ์ แล้วก็สนามกอล์ฟพาโนรามาแล้วก็กอล์ฟ Thailpga ค่ะ ขอบคุณค่ะ